แล้ว
ต้อง
ใครมาส้มอีกอันหนึ่ง ฮะ
หายแล้ว
เรามา เออลืมบอกไปวันนี้พวกเราทำชีสบอลกัน
เอาเข้าไปเอาเป็ดแตกเอาเข้าไป พูดเกรียนๆหน่อยพูดเกรียนๆหน่อย
อะไรนะ ใช่
เจียวไข่
ที่รับ
เฮ้ยช่างกล้อง
เจียวไข่มหาปลัย
ฮัลโหล
ลาย
วันนี้นะครับมาทำชีสบอลกับเพื่อนนะครับแต่ว่า
วางไม่ได้ด้วย เอามันต้อง
เอา
ฮะ
วางกล้อง เอ้ยวางกล้อง
นี่เหรอ โอเคพอดีเลย
ตอนนี้นะครับ ตั้งมัน
ช่างมันกี่กิโล
50
ไอ้แพ้
คิดออกแล้วเดี๋ยวก่อนรอก่อน คิดออกแล้ว ว่าจะนี่เอาไว้ใกล้ๆดีกว่า
แต่ชีส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ชีสมันเหนียวอะคุณ
มันอยู่ในเอมากเกินไปมั้ง
ไม่ได้ มันลื่นเกินไปแล้วเธอเสียสละ จับไปให้ก็ได้
แล้วพวกเราไม่เอานั่นใส่เลยเหรอ ใช่วันนี้ชีสเหนียวชะมัดเลย
เออใช่อันนี้ใส่เลย มันแกะอะไรเอาส้อมนี้หน่อย
เอาแป้งใส่ใส่โปะโปะ
อะไรเนี่ย
ขนาดนี้ก็พอแล้ว ที่เหลือ ส่วนตัว
มีส่วนตัวด้วยนะครับพี่น้อง
ตอนนี้นะครับปั่นชีสบอลเป็นลูกกลมๆแล้วก็
ไปช่วยกันบ้างดิ
เหลือนั้นหน่อยนะ
ไปช่วยกันบ้างดิ
ที่ว่าคือกล่อง
จะทำไอ้นั่นเหรอ ที่ใหญ่ๆนะเหรอ ชุบไข่ก่อนใช่ไหม
แป้งเอาแป้งไม่ใส่เยอะ
ชุบแป้งก่อนแล้วค่อยชุบไข่เหรอ
ๆเอ้ยชุบไข่ก่อนแล้วก็ชุบแป้ง
<laughs> ไม่อยู่ทำผิดวิธีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชุบไข่ก่อนจริงไม่เกี่ยวถูกแล้ว ชุบแป้ง
ใส่เอ็กซ์ต้านะครับ
เออหล่นลงไปในไข่ ไข่อะไรไข่คน ไซส์เอ็กซ์ตร้าทรี
เอ็กซ์ตร้า เสร็จแล้วก็มาชุบรสที่เราต้องการ รู้สึกน่ากิน
เนี่ยมันจะไว้ในนี่เหรอ ต้องการจานอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ นี่ก็ได้
โอ้โห
ไปเอาจานมาหน่อยสิตากล้อง ตากล้องจ๋าไปเอาจานมาหน่อยสิครับ โอเคตากล้องไปซะ
ตากล้องมือสองเป็นคนจับให้นะครับ
มือสามมีไหมครับ
มีครับก็คนนี้ครับ
มีสี่ อ๋อมือสามไอ้สาม
<laughs> ไอ้สองโอ้ไม่ใช่ไอ้สอง
ไอ้หนึ่ง
มันไปนู่นละ มันเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวถือให้ไอ้เพชรมาทำซะเดี๋ยวถือ
ถอยนะ
เก่งป้าอะไรล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอแกะชีสนะ เจ้าตากล้องมือหนึ่ง
ไปล้างมือแป๊บ
ใช่ตากล้องนะ ตากล้องมือสอง
นี่คือวิธีการล้างมือ
ตายวิธีการ เสร็จสิ้นแต่ชีสบนหน้าแต่เยี่ยม
โอ้โหน่ากินจริงๆเลยนะไอเนี่ย
ใหญ่เกิน
น้ำมันยังไม่ทันได้ใส่เลยแม่ง ไอ้ตากล้องมือสองต้องไปใส่ให้อีกแล้ว มือยังไม่ทันจะแห้งเลยนะ
ไอ้ชีสอยู่นี่ เจ้าเพชร
โอเคแห้งละ
ตากล้องคอยแกะชีสไป ตากล้องแกะชีสก็แล้วกันนะ ชีสหล่นช่างหัวมัน ช่างหัวมันช่างหัวมัน
เอ๊ะ
ช่างหัวมันกี่กิโล
ช่างหัวมันได้25กิโล
จริงเหรอ
จริงสิ
ไหนเลย
แน่สิ
เอ๊ะ
นะ
อย่าเพิ่งตั้งมันนะ
ใส่น้ำมัน
โอ้ชีสเหนียวกว่าเดิมอ่ะ
เอามือชุบแป้งดิ
บอกแล้วไม่เชื่อ
อย่าเพิ่งตั้งอย่าเพิ่งตั้ง
ไม่ได้ตั้ง
ใส่นิดนึงใส่นิดนึง
ตั้งอะไรเราไม่ได้เลือกตั้งซะหน่อย
ตั้งน้ำมันยังครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะใจเย็น อีกนิดนึง ถึงหม้อขอบก็แล้วไก่
หม้อขอหม้อ
โอ้อีกเยอะอีกเยอะอีกเยอะ
มันทำนี้ได้นะมันอยู่ไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
ชีสมันเหนียวขึ้น
หน้าตาโคตรเหี้ยเลย
ใส่เสื้อหนาวมันไม่หล่ออะ
<laughs> นอไม่กล้าพูดอย่างนี้ด้วย
ถอดเสื้อรอกว่า
ใช่
เลือกในเชื่อ